สวัสดีครับนะครับก็กลับมาพบกับช่องครูไอที Channel อีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัคร canva Pro หรือ Canva Premium เนี่ยแบบฟรีๆนะครับถ้าสมัครถูกต้องตามขั้นตอนนะครับจะ ได้รับอนุมัติผลนะครับให้เป็น canva Pro ใน ไม่เกิน ห้า นาทีประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะสมัครเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนนะครับว่า Canva เนี่ยคืออะไรนะครับ ในส่วนของ Canva เนี่ยนะครับก็คือนะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบ ออนไลน์นะครับบนเว็บไซต์ของ Canva เขาเองนะครับ โปรแกรม Canva นะครับก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีเทมเพลตฟรีนะครับมีงานออกแบบต่างๆให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้กับสิ่งต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนองาน เรซูเม่หรืองานอินโฟกราฟิกเพื่อการกุศลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ รวมถึงสร้างใบงานสร้างโปสเตอร์ในห้องเรียนนะครับงานออกแบบต่างๆนะครับของของเราเนี่ยได้แบบง่ายๆนะครับเมื่อเราสร้างเสร็จก็สามารถที่จะนำออกไปใช้ในหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้คือสำหรับเมนู Canva Pro นะครับว่าแล้วก็มาเริ่มลงมือกันเลยครับ เราก็จะมาเริ่มลงมือในการที่จะสมัครอย่างไรนะครับให้ได้ Canva Pro เพื่อการศึกษานะ Canva เพื่อการศึกษานะครับในที่นี้นะครับเป็น Canva เพื่อการศึกษานะครับถ้าเราได้ Pro ก็จะได้เมนูเครื่องมือในการใช้งานเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่าก็เริ่มต้นนะครับอันดับแรกนะครับให้ เราเตรียมนะครับภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่าย บัตรข้าราชการเอาไว้ก่อนนะครับเตรียม รูปถ่ายที่เป็นบัตรข้าราชการของเราไว้เอกสารที่ต้องใช้ในการประกอบการสมัครมีแค่อันเดียวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเข้า Google Chrome เปิดเว็บเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ที่ ยู อาร์ แอล เนี่ยให้เราพิมพ์ไปนะครับถ้าเราไม่พิมพ์ไปเราก็คลิกตาม ยู อาร์ แอล นะครับลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับก็คือเข้าไปที่ เอช ที ที พี S ด้วยนะครับ colon slash slash www canva com นะครับ canva com canva com แล้วก็ slash th ไทยนะครับ underscore t ไทยอีกทีนึงนะครับแล้วก็ slash นะครับแล้วก็ slash เป็น education นะครับ education ชั่นกด Enter เลยครับอ่าเข้ามาปุ๊บ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ อ่านะครับพอเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ Canva ที่เป็น Canva อ่าเวอร์ชัน ภาษาไทยนะครับที่อ่าแล้วก็เป็นสำหรับการศึกษาคือ Education นะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับให้เราเลือกไปที่คำว่าสมัครใช้งานเลยสำหรับคุณครูนะครับสำหรับคุณสำหรับครูแล้วก็สมัครใช้งานเลยคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ อพอคลิกเข้ามาตรงนี้เนี่ยปุ๊บเขาก็จะให้เรา สมัครใช้ด้วยอีเมลหรืออะไรนะครับสมัครใช้ด้วย สมัครใช้แล้วใช่ไหมลงชื่อเข้าใช้นะครับอันนี้เรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับเราก็ต้องสมัครด้วยอีเมลนะครับให้เราสมัครไปที่อีเมลแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ชื่อนะครับชื่อของเรานะครับชื่อของเราใส่เข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วอีเมลนะครับเราก็ใส่อีเมลเข้าไปตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ รหัสผ่านเนี่ยนะครับก็จะประมาณแปดตัวขึ้นนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากรอกนะครับรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราคลิกมาที่เริ่มใช้งานฟรีตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ นะครับพอเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาก็จะถามว่ากรุณาใส่รหัสที่เราส่งไปที่เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปิดนะครับไปเปิดที่อีเมลที่เราตรงนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ไปที่ Gmail นะครับ คลิกไปที่ Gmail นะครับอ่านี่ครับรหัสที่เขาให้มาก็คือตัวนี้ครับ เก้าเก้าแปดเจ็ดหกเก้า นะครับเราก็กลับมาที่หน้าสมัครนะครับอ่า เก้าเก้า แปด เจ็ดหกเก้า นะครับตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้าเก้าแปดเจ็ดหกเก้า นะครับ เก้าเก้าแปดเจ็ดหกเก้า เมื่อถูกแล้วนะครับเมื่อเรากรอกถูกแล้วก็คลิกที่คำว่าเสร็จแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามา ตรงนี้นะครับให้เราอันนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับให้เราคลิกไปที่คำว่า รับการยืนยันตอนนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เรากรอกชื่อเข้าไปนะครับ กรอกชื่อเข้าไปนะครับตรงนี้ให้กรอกนามสกุลเข้าไปนะครับ อีเมลนะครับตรงนี้อีเมลนะครับ เลื่อนลงมานะครับอีเมลเนี่ยเขาก็จะใส่ให้เราอัตโนมัตินะครับตรงนี้อ่าแล้วก็ใส่ชื่อโรงเรียนของเรานะครับชื่อโรงเรียนของเรานะครับ นะครับแล้วก็ ใส่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเว็บไซต์ที่ ติดต่อได้เป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนที่เป็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นี่ก็ยิ่งจะดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเราใส่เว็บไซต์โรงเรียนแล้วก็ให้คลิกไปที่ดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ โปรดอัปโหลดเอกสารที่โรงเรียนออกให้ซึ่งแสดงชื่อนามสกุลของคุณซึ่งชื่อโรงเรียนสถานะและวันที่ภายในปีการศึกษาปัจจุบันนะครับเราก็คลิกไปที่ ตรงนี้นะครับคลิกที่ประเภทนี่เข้าไปนะครับแล้วก็ไปหาไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่เราได้ ทำขึ้นมานะครับเมื่อกี้นี่นะครับ ผมเอาไว้ใน ในรูปภาพนะครับตรงนี้ ผมก็ใส่เข้าไปปุ๊บกด Open ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วก็คลิกไปที่คำว่าส่งนะครับ คุณสอนเกรดอะไรนะครับอันนี้เขาก็จะถามมาแล้วก็ให้เรากรอกนะครับว่า เราสอนเกรดอะไรนะครับ สอนชั้นไหนนะครับคือผมสอนหลายชั้นนะครับผมสอน หลายชั้นนะครับก็ ก็จะเลือกเอานะครับว่าเลือกเอาหนึ่งชั้นก็แล้วกันนะครับเลือกเอาหนึ่งชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณจะใช้ Canva กับวิชาอะไรนะครับเราก็เลือกนะครับเขาก็มีให้เลือกนะครับเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ผมจะใช้กับวิชา ก็เลือกเอานะครับว่าเราจะใช้กับวิชาอะไรพอดีผมสอนอคำนวณแล้วกันนะครับผมใช้กับวิชาคำนวณนะครับผมก็เลือกไปที่คำนวณนะครับ คำนวณก็ใช้นะครับมีวิชาอื่นไหมนะครับที่เราใช้นะครับ อันนี้นะครับผมจะใช้กับวิชาคำนวณประมาณนี้นะครับ คุณต้องการ Canva เพื่อการศึกษาเพื่ออะไรตรงนี้ก็ให้เรา พิมพ์เหตุผลนะครับว่าเราจะใช้ Canva เนี่ยใช้ทำอะไรในสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะครับในการศึกษานะครับผมก็จะบอกว่านะครับ เหตุผลนะครับผมก็บอกว่า use นะครับ use for graphic design and make poster presentation for student นะครับ for student นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็คลิกที่คำว่าส่งนะครับก็คือบอกว่าผมจะใช้ Canva เนี่ยสำหรับงาน graphic design นะครับการงานออกแบบแล้วก็ สร้างโปสเตอร์นะครับ เกี่ยวกับการนำเสนอนะครับสำหรับนักเรียนครับแล้วก็คลิกคำว่าส่งนะครับ อ่าเราจะติดต่อกลับโดยเร็วนะครับเราก็คลิกไปที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการสมัครนะครับทีนี้ก็รอนะครับถ้ามันอนุมัติเนี่ยนะครับถ้า อนุมัติผลเนี่ยเขาก็จะส่งมาที่อีเมลของเราเนี่ยนะครับนี่นะครับเขาก็จะมีตรงนี้นะครับขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่านี่นะครับเขาก็ อ่ามี อีเมลนะครับมีอีเมลตอบกลับมาแล้วนะครับอ่าถ้าแบบนี้ก็คือ อ่าสามารถที่จะเข้าใช้งานเป็น อ่าแบบโปรได้แล้วนะครับอนุมัติผลเนี่ยไม่ถึง ไม่ถึงนาทีนะครับหลังจากที่เราส่งปุ๊บเนี่ยนะครับเขาอนุมัติผลปั๊บเลยนะครับอ่าแล้วก็ลองเข้ามาเข้ามาดูตรงนี้นะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็เข้ามาหน้าหลักของ canva นะครับอ่าแล้วก็ลองไปตั้งค่าบัญชีของเราดูนะครับนี่ไหมครับเขาเข้าบัญชีมาแล้วนะครับทีนี้เราลองเข้าบัญชีดูนะครับว่าเขาจะแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปเข้ามาจากให้ดูจากหน้าแรกเลยนะครับ อพอเราเข้ามานะครับสู่หน้าต่างของ canva dot com เนี่ยให้เราคลิกไปที่คำว่าข้ามนะครับ อพอข้ามแล้วปุ๊บมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ หากเราต้องการตั้งค่าบัญชีนะครับก็ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อพอกดเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นบัญชีของเราแบบนี้นะครับ นี่บัญชีของคุณนะครับ ชื่อบัญชีของคุณเนี่ยคือชื่อชื่อนี้นะครับเราจะแก้ไขก็ได้ชื่อบัญชีเนี่ยนะครับ ผมจะแก้ไขเป็น ชื่อบัญชีว่าครูไอที สองพันยี่สิบ แล้วกันนะครับแล้วก็กดบันทึกไปนะครับอันนี้คือเข้าเข้ามาแก้ไขนะครับเขาก็จะบันทึก ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านให้เราโดยอัตโนมัตินะครับในส่วนของบัญชีของคุณนะครับบัญชีของคุณนี่นะครับ นะครับถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของชื่อบัญชีเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ ทีนี้ ที่เราจะต้อง ตั้งอีกอันนึงก็คือเพื่ออะไรครับเพื่อคุณครูการใช้ canva เพื่ออะไรนะครับเพื่อคุณครูหรือเพื่อนักเรียนนะครับถ้าเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียน ส่วนภาษาเนี่ยมันก็จะเลือกเป็นภาษาของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเข้าด้วยตอนสมัคร เป็น .th นะครับ underscore th ก็คือประเทศไทยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้า เราจะใช้งานแล้วก็กลับมาที่หน้าหลักได้เลยนะครับแล้วก็เริ่มออกแบบงานของคุณนะครับได้เลยออกแบบงานของเราได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็สร้างแล้วก็ออกแบบเราจะออกแบบในเรื่องของอะไรนะครับอ่าเราก็ว่าไปนะครับอ่าอันนี้ก็คือการสมัคร Canva Pro นะครับแบบฟรีๆ อนุอ่าสมัครปุ๊บอนุมัติปั๊บภายในอ่าไม่ถึงนาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยทดลองใช้งานนะครับ ก็ลองเข้ามาใช้งานดูนะครับ แล้วก็ลองอศึกษาจากคลิปต่างๆนะครับว่า แคนวา เนี่ยมีประโยชน์มากขนาดไหนนะครับในการออกแบบงานดีไซน์ต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ